ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหมอ่ะ คือเราออกมานอกบ้านเพื่อกินอาหารเกาหลี เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ แต่หลายๆคนก็คือมาแล้วเฟลเหมือนเราค่ะทุกคน แต่เขาก็คงไม่รู้ว่าแล้วฉันจะไปกินที่ไหน แล้วฉันทำอะไรได้อีก สุดท้ายก็เลยนั่งกินมันหน้าร้านกันแบบนี้แหละค่ะ แต่ด้วยความที่เรานะคะ มีบ้านอยู่ใกล้มากก็คือบ้านเก่านั่นเองนะคะ ที่เราเคยถ่ายวิดีโอลงไป เราก็เลยกะว่าเราจะไปกินกันที่บ้านนั้น เหมือนได้รำลึกความหลังเบาๆเลยแบบว่าก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่นะคะ เราก็อยู่บ้านที่นี่มาก่อนแล้วเอาจริงๆคิดถึงบ้านที่นี่มาก เพราะว่าบ้านที่เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบ คือของกินมันอร่อย เพราะว่ามันเป็นเมือง local มันเป็นเมืองเก่าที่แบบคนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบดั้งเดิมเซี่ยงไฮ้เก่าแก่อะไรเงี้ย ซึ่งคนแก่ก็จะเยอะตามไปด้วยเหมือนกัน <laughs> ส่วนที่นู่นเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบเมืองใหม่นะคะ เป็นหมู่บ้านสร้างใหม่เป็นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นของกินตรงนู้นอ่ะมันจะเป็น feel แบบ branch feel แบบสาขา feel แบบของที่มันแบบมีหลาย ๆ สาขา มีทั่วไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบเปิดแค่อันเดียวเท่านั้น ก็คือฉันก็รักในการทำอาหารของฉันแล้วฉันก็จะทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูนะคะนี่เป็นรถทำความสะอาดถนนนะคะ ซึ่งบ้านที่เราเคยอยู่หลังเก่า เอ๊ะ ไม่ใช่ บ้านที่เราเคยอยู่หลังเก่านั้นนะคะ ก็จะอยู่กับนี่เลยติดกับช่างไห่ University นะคะ คือเป็นมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ซึ่งไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งนะคะ เหมือนกับม.กรุงเทพที่จริง ๆ แล้วเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนั่นเอง
妈妈说下面有两个，
หรอ
我这个乱说，
有的医生也说
医生也是听妈妈说的。
啊。 <laughs> สิน2005เลยนะทุกคน这里怎么样？
好小，那时候怎么可以这么多人住在这里？三个人一个狗。
对 <laughs> นี่เลยจ้าหน้าตาอาหารนะคะ อาจจะไม่ได้ดูสวยหรูเหมือนเวลาเราไปทานที่ร้านนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมากจริงๆทุกคนนี่ให้ผักมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็นี่เป็นถุงเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องเคียงเกาหลี
嗯，哎，
<laughs> นี่ต้องเป็นโยเฉียนเหลินใช่ปะ
嗯，
ไหนๆนะคะ เราก็มาที่นี่กันแล้วจริงๆตอนแรกวันนี้บอกเลยว่าไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องอะไรมา เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมาถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน คือวันนี้เรากะว่าเราจะออกมากินอาหารเกาหลี แล้วก็แบบไปเดินห้างกันชิคๆ2คน ทีนี้อ่ะปรากฏว่าเฮ้ยมาแล้วแจมก็เลยรู้สึกว่าที่นึกถึงทุกๆคนว่าแบบอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูหลังจากที่ต้าหนิงคือตรงเนี้ยเขตตรงเนี้ยมันเพิ่งแบบปิดไปนะคะก็คือแบบเหมือนโดนล็อกดาวน์หน่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแล้วก็เอาทุกคนตรวจโควิดหมดเลย ทีเนี้ยออกมาจากบ้านคุณเจสันตอนแรกเขาก็แบบกลัวๆใช่ไหมเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆก็ดีเหมือนกันเนาะที่แบบตอนนั้นอะโดนปิดไปแล้วก็แบบตอนนี้ทุกคนก็ตรวจโควิดกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้น คนที่ออกมาเดินตอกแตกตอกแตกเจอเราเนี่ยมันก็คือคนที่ผ่านการตรวจมาแล้ว มันก็จะมั่นใจว่าแบบเฮ้ยคนที่อยู่ตรงเนี้ยคือคนที่ปลอดภัยจริงๆปลอดจากโรคจริงๆ แต่หนึ่งสิ่งที่เราเพิ่งรู้เลยจริง ๆ ก็คือแบบทุกอย่างคือปิดนะคะ แบบร้านอาหารก็ไม่ให้ทานที่ร้านนะไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตามให้แบบตาเปาหูชู่หมดเลยใช่ไหมเราก็จะใช้พื้นที่นี้ในระหว่างที่ทานนะคะ ขอแก้ตัวนิดนึง คือจะบอกว่าคลิปที่ลงไปเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ยคือดราม่าหนักมากดราม่าเยอะมาก แล้วก็แบบเพื่อนก็แคปมาว่าแบบดราม่าในทวิตเตอร์ว่าเนี่ยทำไมไปอยู่แล้วไปอยู่ทำไม ถ้าจะบอกว่าเขาแบบบ้านเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือแจมอาจจะขอแก้ตัวในคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนว่าสิ่งที่แจมพูดอ่ะไม่ใช่แจมพูดนะคือคนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่พูดกับแจมก่อนนะพูดกับแจมในทุกคำที่แจมออกมาพูดในนั้นว่าแบบอยู่ไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเองเขาก็รู้สึกเหมือนกันคือมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา look down หรือเปล่าเราแบบดูถูกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนมองเป็นเรื่องขำอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าแบบตอนนั้นที่ไปเลือกหาดูบ้านกันอ่ะเจมยังเคยเลยนะแบบเข้าไปแล้วแบบตรงนั้นนะบ้านนั้นคือขนาดเท่านี้ค่ะใหญ่กว่านี้แค่นิดเดียวเองน่าจะประมาณแบบ30ตารางเมตรอะไรเงี้ยเราคือแบบคนอยู่กันประมาณ 7-8 คนในนั้นนะคะเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะมีอากงอาม่ามีหลานคนเล็กมีแบบสะใภ้มีเยอะมากแล้วคือแจมพอออกมาใช่ปะแล้วคือบ้านก็ไม่ได้แบบไม่ได้ตกแต่งภายในดีด้วยนะแต่ไม่ได้แย่คือใหม่กว่านี้นิดนึงอะค่ะแต่ปรากฏว่าแบบจำออกมาก็แบบหุยทำไมแบบตอนนั้นเราไม่เข้าใจบอกเลยว่าตอนนั้นแจมเพิ่งมาจีนได้แค่แบบไม่กี่เดือนอะแล้วแจมไม่เคยมาเซี่ยงไฮ้เลยในชีวิตจะไม่เคยเรียนอะไรเกี่ยวกับจีนมาเลยว่าประเทศนี้มันคนเยอะมากเราก็รู้แค่ว่ามันคนเยอะแต่ประเทศมันก็ใหญ่อะ ทีเนี้ยค่ะแจมก็มาใช่ป่ะแล้วแจมแบบ รู้สึกว่าหุยทำไมแบบเซี่ยงไฮ้ดูเป็นเมืองใหญ่ขนาดเนี้ยแต่ทำไมแบบคุณภาพชีวิตคนแบบเศร้าจังเลยต้องมาอัดกันแบบอยู่ในที่ที่แบบเล็กขนาดนี้อ่ะไม่มีโอกาสได้มีที่ใหญ่ๆคือตอนนั้นเราก็มองไปถึงเรื่องของการเมืองว่าแบบอ๋อเพราะว่าแบบรัฐบาลหรือเปล่าเพราะว่าแบบเขาเลยทำให้คนแบบจะต้องมาแออัดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือคนนี้ก็คือกินไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจเรื่องที่ฉันเล่าเลยเพราะว่าฟังไม่ออก คือเราตอนนั้นอะจำก็คุยกับคุณเจสันหลังจากที่เดินออกมาจากบ้านนั้นแบบหุยแบบมันเศร้าขนาดนี้เลยเหรอแบบหุยคนที่นี่แบบคนเซี่ยงไฮ้อะเนาะแบบคือต้องมาแออัดกันอยู่ขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเจสันว่าสงสารทำไมรู้ไหมว่าบ้านนั้นเขาขายเท่าไหร่เรายังไม่มีปัญญาซื้อเลยคือสรุปว่าพื้นที่30ตารางเมตรตรงนั้นนะถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็เกือบ20ล้านแล้วถ้าเกิดว่าเขาขายได้อะเขาก็รวยไปเลยเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เขามีชีวิตดีกว่าเราเยอะแยะไม่ต้องสงสารค่ะ เราก็เลยแบบมันก็เลยกลายเป็นเรื่องขำๆอะค่ะทุกคนที่แบบว่าจริงๆแล้วแบบเราคิดมากไปอะคือตัวเขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบถูกดูถูกหรืออะไรเลย คือเราอะไปคิดแทนเขา
We don't have water.
ไม่เป็นไร我可以去买
去哪里买？
外面呀，去好了再买呀。
饿死了。
ที่รัก你要帮我一下，那个时候我不喜欢，为什么不回去泰国啦？不好看，那就在路上睡觉吧。对呀，要水吧，我去买吧。我去买，
我去买吧。
一起去。
你不要，你吃。
มีคนเผ็ดหนึ่งอัตราค่ะ ต้องแบบว่าช่วยกันพากันออกไปซื้อน้ำบอกว่าละอะ
哎，要死！
เผ็ดมากเลยเหรอครับ
嗯。
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะบอกทุกๆคนเลยก็คือตอนที่แจมอ่ะถ่ายวิดีโออันนั้นอ่ะยังเป็นช่วงที่แบบตอนแรกคิดว่าไม่ได้แบบจะเอามาลงเลย คือเราอะอยากจะเอาไปทำอย่างอื่นเราจะไปบอกทุกคนตอนจบแต่ปรากฏว่าแบบเหมือนตอนนั้นก็เบลอๆแล้วก็แบบโพสต์ไปร้านนี้เขาก็แบบตกแต่งใหม่นะคะทุกคนเมื่อก่อนนี้โอ้โหร้านขายของชำที่ชำจริงๆ คือทุกอย่างรวมกันไปหมดเลย ตอนนี้เขาแบบอุ้ยกิจการดีค่ะ ตกแต่งใหม่แล้วเมื่อกี้ไปซื้อน้ำมานะคะทุกคนคือน้ำอ่ะแช่อยู่ในตู้เย็น แต่พอจับเท่านั้นแหละ ข้างนอกเย็นกว่า ไม่อร่อยแล้วหรอ
可以，就没有那个在那边吃好吃点。
对呀，อาหารเกาหลีบอกว่าร้านเนี้ยคืออร่อยมาก เขาทำได้แบบซอสอะไรเอ่ยก็คืออร่อยมาก เพราะว่าเจ้าของเขาอะเป็นคนเกาหลีทุกคนแล้วแบบเปิดมานานมาก แต่ว่ารู้สึกว่าเขามีการ adapt ให้มีความเป็นเซี่ยงไฮ้หน่อยๆนั่นก็คือหวาน <laughs> อย่างเนี้ยเนี่ยก็คือหวานใช่ไหม
嗯，หวานมาก 对。
ที่ร้านเราก็มีเหลินซัวด้วยนะ บอกว่า如果你和妈妈听得懂我说话，在那个视频的话，他们就很可怜，他们就เสียใจ怎么办？
ไม่ I don't care.
<laughs> 你说
ไม่ I don't care.
妈妈呢？
I don't care.
<laughs>
应该没吃这个。
เรากำลังจะไปเดินห้างจ้า ซึ่งเป็นห้างที่แบบเราเคยถ่ายให้ทุกคนดูไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันคุณเจสันเขาอยากไปดูแบบของกงของกิน คืออาทิตย์หน้าเนี่ยแพนจะไปเที่ยวอีกแล้ว <laughs> ก็เลยจะแบกอะไรไปกินดีเขาก็จะมีเครื่องอย่างนี้เลยนะคะ แบบตรวจอุณหภูมิพร้อมกับสแกน QR code เข้าเลย 我们要去吃什么呢？
嗯，
呵呵，吸引你了。也是ตื่นเต้นตื่นเต้น
哎，我告诉你，看那个红色的，
ว้าวใครเสียงเอฟเฟกต์เองแล้วหนึ่งทุกคนนี่คือดอกจริงค่ะ เป็นไงหอมไหม
嗯，
ไม่มี
闻不到。
เว้ยเจ้า น้องคือดอกจริงค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็คือเป็นฤดูสปริงนั่นเอง คือจะเป็นฤดูที่แบบดอกไม้ผลิบานเยอะมากหลายๆสวนสาธารณะเนี่ยเขาก็เลยแก้ปัญหาในการเอาดอกไม้มาลงซะเลย เราไม่ป่งไม่ปลูกไม่รอสปริงค่ะ
打包台进行自助装袋。谢谢，欢迎再次光临。
谢谢。
欢迎光临，请将您要购买的所有商品放入
嗯嗯
น่ารักวะ
嗯，
屏幕上。
รถเข็นน่ารักมากทุกคนมันเป็นแบบน้องเป็นอันเล็กๆตะมุตะมิ อันนี้เป็นเมลอนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ราคาลูกละ 100 หยวน ซึ่งตกเป็นเงินไทยประมาณ 500 บาท ซึ่งแจมรู้สึกว่าราคาก็พอๆกับเมลอนนำเข้าจากญี่ปุ่นที่เมืองไทยนะคะ สำหรับการซื้ออาหารเข้าบ้านนะคะ ถ้าเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นก็จะราคาประมาณนี้ค่ะ 19 หยวนขึ้นไป เท่าไหร่อ่ะ
522. Anytime we come to here, just buy a little bit, but anytime we are more than half of it.
ด้วยความที่ตอนนี้นะคะ สถานการณ์เซี่ยงไฮ้ไม่ค่อยสู้ดีค่ะทุกคน มีคนติดโควิดค่อนข้างเยอะนะคะ ร้านอาหารก็เลยปิดหมดเลยค่ะ อนุญาตให้สั่งกลับบ้านได้ แต่ว่าการกินที่ร้านเนี่ยก็ต้องงดเว้นไว้ก่อนแม้แต่ในห้างก็ตามค่ะ แวะซื้อน้ำผลไม้นะคะ ก็จะต้องให้สแกน QR code ด้วยนะคะ ดูว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่าถึงจะได้กินน้ำผลไม้นะทุกคน
现在喝什么钱？
แจมรู้สึกว่าขนมปังที่จีนต่างจากที่ไทยนะคะ แบบขนมปังสดในร้านแบบนี้ค่ะ คือเขาจะทำก้อนใหญ่มาก คือแต่ละชิ้นคือเป็นชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ คือถ้าเราแบบมีอารมณ์อยากจะกินชิ้นเล็กๆกรุบกริบกรุบกริบสักขนมปังกระเทียม3อันก็คือไม่ได้ ก็คือต้องเอาอันใหญ่อันนี้ไปตัดเป็น10ชิ้น อย่างร้านยามาซากิเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบยามาซากิคาเฟ่ด้วยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกปิดหมดเลยนะคะ ไม่มีที่นั่งเลย ถ้าจากที่ปกติเนี่ยก็เรียกว่าเงียบอยู่แล้วนะ ถ้ามาวันธรรมดาตอนแบบบ่ายๆกลางวันที่แบบทุกเวลาทำงานนะคะ ก็จะเงียบอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือเงียบมาก เท่าไหร่
ไม่หมู
你好，一共41.5块，这边。
ในส่วนของน้ำผลไม้เมื่อกี้นะคะ ก็ 49 หยวนประมาณเกือบๆ 250 บาทค่ะ มีคนทนไม่ได้1อัตรานะคะ คือไม่ไหวเลยใช่ปะมันรอไม่ได้แล้วใช่ปะ
我不可以喂。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลำบากแล้ว โอ้ยเต้าละเต้าละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
哎，怎么这么黏黏的呢？好重啊！
帮我拿口罩。嗯
感觉放了很久。
嗯，เฮ้ยแต่ว่าเชียงนะ好香啊
嗯
ที่รัก
嗯
ยูว่า在上海啊
嗯，
比泰国贵แบบ买东西这样的东西比泰国贵
对，
几百分之几
我觉得底片那个超市吧，因为我们这个 shopping mall 比较贵一点的，我觉得可能贵个20% 吧。
อืม
但是也当然也要 compare 那个 icon 色养这样的地方啊。
เออไอคอนสยามสยามพารากอน <laughs> อะไรอย่างงี้ปะ
嗯，对，和这里比的话，我觉得可能贵个20%。
เนอะว่า也觉得
但是如果和那个拉袍那样比的话，可能就要贵个40%。
四十ก็คือนะคะ ความคิดของคุณเจสันคืออย่าง shopping mall ที่เรามาวันนี้ค่ะ คือเป็นสินค้าทั่วไปสินค้าใช้ของกินภายในบ้าน grocery อย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะแพงกว่าถ้าเทียบกับสยามพารากอนซูเปอร์มาร์เก็ตในพารากอนหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไอคอนสยาม น่าจะแพงกว่าประมาณ 20% แต่ถ้าเอาไปเทียบกับแบบเซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างเงี้ย ก็น่าจะแพงกว่าประมาณ 40%แต่สิ่งที่แบบแพงกว่าแบบแพงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ Dairy Queen ค่ะทุกคนแต่หม่าไม่เคยกล้ากิน Dairy Queen ที่นี่เลยนะ แพงมากแก้วหนึ่งคือตกเป็นแบบหลักร้อยบาทอะอันนี้เป็นห้างอีกห้างหนึ่งนะคะ ที่แบบอยู่ข้างๆกันเลย คือห้างเมื่อกี้ที่เราไปมันจะแพงหน่อย มันจะเป็น feel แบบเป็นห้างญี่ปุ่น แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นห้างแบบห้างมีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น shop ขายรถอะทุกคน ซึ่งขายรถเยอะมาก แล้วทีนี้เจมก็ถามว่าเฮ้ยแบบรถอันนี้รถแบรนด์จีนเหรอ อันนี้ก็รถแบรนด์จีนเหรอ เขาบอกว่าใช่ รถแบรนด์จีนอ่ะจริงๆเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้ส่งออก คือเขาไม่ได้แบบพอเขารู้ว่าเขาอ่ะ position เขาคือแค่แบบขายคนในประเทศอ่ะด้วยความที่ประชากรเขาเยอะอะค่ะ มันก็ถือว่าได้ปริมาณเยอะแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่อยากส่งออกแต่รู้สึกว่ามันยังสู้ตลาดแบบเกาหลีตลาดรถญี่ปุ่นยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงยังอยู่ได้ เพราะว่าหนึ่งคือจุดแข็งคือหนึ่งประชากรเยอะสองคือรัฐบาลให้เงินอุดหนุนเยอะมาก เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเรามาประเทศจีนช่วงนี้ค่ะ เราจะเห็นแบบ รถแบรนด์จีนที่เป็นรถแบบ electricity car ก็คือแบบรถไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยเยอะมากเป็นแบรนด์ที่แบบเราไม่รู้จักอีกเยอะแยะมากมายแบบออกใหม่ออกใหม่กันได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนมากๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่แจมแบบถึงแม้แจมจะไม่ได้แบบว่าตอนแรกมาคืออินประเทศจีนมากมายแต่แบบเฮ้ยแบบพอมาเจออะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนเรารู้สึกว่าเราชอบนะเราชอบการบริหารในบางจุดเหมือนกันเนี้ยคือมันเอื้อต่อการใช้ชีวิตของผู้คนจริงๆอะค่ะแล้วรถยนต์แบรนด์จีนเนี่ยนอกจากจะทำราคาออกมาได้ถูกแล้วนะคะตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากๆในส่วนของราคานะคะแต่ที่ยิ่งกว่านั้นค่ะ interior หรือว่าการตกแต่งภายในรถไม่ว่าจะเป็นแบบนวัตกรรมอะไรที่ใส่เข้าไป AI การสั่งงานด้วยเสียงคือแจมเคยทำงานเรื่องของระบบเสียงระบบ AI ในรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะทั้งแบรนด์จีนแบรนด์ต่างประเทศอะคือจะบอกว่าเขาอะแบรนด์จีนเขาก็ไม่น้อยหน้านะทุกคนคือแบบทำออกมาได้ดีมากๆ你以为你有东西吗？嗯อุ้ยนัวหมีนัวหมีตื่นเต้นมาก
ตอนแรกเนี่ยเราก็ plan กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะไปเที่ยวยูนนาน เพราะว่ามันใกล้ที่จะถึงวันสงกรานต์คือเขานี่ก็เล่นสงกรานต์ประมาณเดียวกับบ้านเราเลย เพราะว่าอากาศคล้ายๆกันนะคะ เราก็เลยซื้อปืนฉีดน้ำรอไว้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไปไม่ได้จ้าเขาบอกว่าสถานการณ์โควิดในเซี่ยงไฮ้น่ากลัวเกินไปเขาไม่ให้เข้า
远吧？你看，还很准的那个。
โอ้好远呐！เอ๊ะคนนึงเล่นอีกคนนึงอยากให้หมาดู
看到你了啊。
อ๋อ找到吗？เราจะลองมาชิมสิ่งนี้จ้า เขาบอกว่ามันเป็นแบบ real potato ก็คือใช้มันฝรั่งจริงๆแบบไม่ได้ผสมแป้งเลย น้องก็คือหน้าตาไม่ได้แบบเหมือนมันฝรั่งทอดทั่วไปนะทุกคน หน้าตาน้องอาจจะดูแบบไม่ค่อยโอเค เพราะว่าน้องคือโฮมเมดแต่พอกินเท่านั้นแหละแข็งมากสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆประมาณเท่านี้แล้วกัน มีไมค์ข้างหลังด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆประมาณเท่านี้นะคะ ว่าเซี่ยงไฮ้หลังจากที่แจมาลงคลิปว่าแบบมีช่วงแบบปิดล็อกดาวน์หมู่บ้านอะไรกันไปเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปิดหลายๆจุดแต่ปิดเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ออกมาใช้จ่ายออกมาใช้ชีวิตได้บ้างขนาดไหนแล้วนะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสให้ทุกคนได้เห็นค่าครองชีพในเซี่ยงไฮ้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบใครหลายๆคนถามมาเยอะมากๆนะคะ แต่แจมรู้สึกว่ามันแอบแบบมันพูดยากอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายระดับ แต่ว่าวันนี้ก็พาทุกคนไปดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ช่องแจมจอยอินคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ #แจมจอยจีนไปแล้ว บ๊ายบาย
แจมจอยอิน
找到吗？ <laughs> 没事的。
你求你求你，你求你，你求你，求你，你求你，求你，求你，求你。
ไม่มี没有了。